สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าใดนะครับ ที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียมนะครับ หรือรถตู้ Hyundai H-1 นะครับ ตัวท็อปนะครับ วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมแบบจัดเต็มนะครับ และคันนี้นะครับเรามาจัดโปรนะครับ แถมฟรีนะครับ ในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แถมฟรีนะครับ เป็นของใหม่ให้ หนึ่ง คู่นะครับ มูลค่านะครับ กว่า หกหมื่น บาทนะครับ พร้อมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เบาะเดิม สิบเอ็ด ที่นั่งแถมกันไปนะครับ ก็คือแถมให้ สอง ชุดนั่นเองนะครับ เป็นทางเลือกให้ลูกค้านั่นเองนะครับ แต่ก็จัดโปรราคาเดียวกันไปเลยนะครับอ่าและก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้นะครับจะเป็น Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า นะครับ Deluxe นะครับก็คือท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ สุดตารางของเขาเลยนะครับ มาในปีอ่า Minor Change ปี สิบแปด นะครับ นั่นก็คือจะเป็นโฉมหน้าหุ่นยนต์กระจังหน้าโครเมียมเต็มๆใหญ่ๆนะครับ บอดี้ใหม่แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะออกรถรู้สึกว่าจะปลายปีประมาณเดือนธันวาปี สิบแปด นะครับ ออกแล้วจดทะเบียนนะครับในปีนั้นเลยนะครับอ่าปกติเนี่ยครับโฉมเนี้ยที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ก็คือจะอ่าเป็นปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับ บางท่านออก สิบแปดจุดสิบเก้า หรือ สิบแปดจุดยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่คันนี้ก็คือเจ้าของเดิมคือออกรถนะครับ สิ้นปีก็ออกจดทะเบียนสิ้นปีเลยนะครับ ก็จะเป็นบอดี้นะครับโฉม Minor Change นั่นเองนะครับ ปี สิบแปด นั่นเองนะครับ และราคารถใหม่นะครับ ป้ายแดงตัวท็อปสุด Deluxe เนี่ย ราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ ออปชั่นเขาก็มาเต็มไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ มีในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับด้านหน้านะครับ แล้วก็จอทีวีเพดานนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่ cruise control นั่นเองนะครับ ออปชั่นรุ่นท็อปเนี่ยเขาถือว่าจัดเต็มมากนะครับ และเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ อึดถึกทนนะครับ ที่สำคัญประหยัดด้วยภาษีก็ถูกนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และราคาวันนี้เราจัดให้เพียงแค่ เก้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดให้ราคาเดิม แต่ที่พิเศษสำหรับคันนี้คือเราจะแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับสุดหรูหรานะครับ แถมฟรีให้อีก หนึ่ง ชุดนะครับ หรือ หนึ่ง คู่นั่นเองนะครับ มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แถมให้ลูกค้าเลยนะครับ ของแถมอื่นๆมีให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ มีใบ cer นะครับ ว่าคันนี้ได้รถสวยนะครับ เกรด A ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ จากสถาบันวันทุคาอินสเปชั่นนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ รอบๆคันรายละเอียดตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่มองในร่มต้องบอกว่าโอ้ยเหมือนสีดำเลยนะครับ บางท่านมองในกล้องนะครับ เอ้ยมันสีดำหรือเปล่า คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลโฉมใหม่นะครับ เขาจะออกแบบน้ำตาลดำนะครับ black brown อะไรอย่างเงี้ย คือเวลาออกกลางแจ้งนะครับ หรือโดนนะครับกระทบแสงแดดเนี่ย ก็จะมีประกายน้ำตาลนั่นเองนะครับ สีนี้รู้สึกว่าจะเป็นอีกหนึ่งสีที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ เพราะ H-1 เนี่ยมีเพียง สาม สีนะครับ ก็คือสีดำน้ำตาลแล้วก็สีเทานั่นเอง มี สาม สีเท่านั้นนะครับ อ่า และสีนี้รู้สึกว่าจะขายดีมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราจะได้แต่สีน้ำตาลมานะครับ ค่อนข้างเยอะก็บ่งบอกถึงว่าตอนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยอ่าลูกค้าออกสีนี้เยอะนั่นเองนะครับ มันมองไม่เบื่อนะครับ จะดำก็ได้น้ำตาลก็ได้นั่นเองนะครับ อ่ะและเนี่ยครับ body โฉมนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าโฉม minor change นั่นเองครับ คือ facelift นะครับ เปลี่ยนแปลงจากเดิมเป็นหน้าตั้งใช่ไหมครับ อันนี้ก็ได้เป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีกล้องให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ อ่า พวกคิ้วโครเมียมตกแต่งมาได้สวยงาม ไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ โฉมเดิมนะครับ สิบหกถึงสิบแปด ตัวเก่าก็คือจะเป็นไฟยาวๆนะครับ เป็นโฉมกระจังหน้าตั้งนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์เปิดปิดออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยนะครับ ถ้า Hyundai H-1 เนี่ยเขาจะได้เป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ตุ่มยางหน้ายางนะครับ อ่าก็ยังอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่ารู้สึกว่ายางปี ยี่สิบสอง นะครับและคันนี้เขาอัปเกรดในส่วนของโช้คช่วงล่างมาทั้งหมด สี่ ต้นเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังมีครบเลยนะครับ เพิ่มความนิ่มนวลนะครับ สมรรถนะนะครับ ยึดเกาะถนนนะครับ ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพิ่มสมรรถนะตัวรถดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้างมีนะครับ นี่กล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังมีมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้ได้ม่านด้วยนะครับ ได้ม่านรอบคันและเรายังในส่วนติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มใหม่รอบคัน ม่านรอบคันนะครับ เบาะ VIP ปรับไฟฟ้าให้อีกหนึ่งคู่หรือหนึ่งชุดนั่นเองนะครับ มีประตูสไลด์ไฟฟ้าให้นะครับสองข้างนะครับ ซ้ายขวาเลยนั่นเองนะครับอ่าได้ระบบห้ามเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังนะครับมีให้แบบนี้เลยนะครับ อ่าฝาท้ายนะครับ เปิดง่ายนะครับเนี่ยเขาจะเขียนว่า H วัน Deluxe นั่นเองนะครับ Deluxe ก็คือท็อปสุดนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยให้ดูนะครับโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ body โครงสร้างนะครับเม็ดสปอตร่องน้ำต่างๆนะครับ body ของคันนี้นะครับสวยเดิมทุกจุดจริงๆนะครับเนี่ยหัวน็อตนะครับไม่มีขันนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับซีลกาว sealer ต่างๆนะครับเดินเรียบเดินตรงแบบนี้นะครับอ่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับดูรถไม่เป็นนะครับหรือว่าอยู่ห่างไกลไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับรถของทางร้านเนี่ยเราคัดแต่รถบ้านนะครับการันตีโครงสร้างทุกคันนะครับมีบริการหลังการขายทุกคันและยังไม่พอมีผลตรวจใบ cer นะครับรับประกันโครงสร้างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเวลาที่ลูกค้าออกรถเราก็ให้ใบ cer ตรงนี้นะครับแฟ้มตรงนี้นะครับให้ลูกค้าไปด้วยนะครับหรืออยากจะขอนะครับไฟล์ส่งมาเลยดูตอนนี้เลยก็มีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับส่งให้นะครับทางช่องทางออนไลน์นะครับทางข้อความได้เลยนะครับนี่ให้ดูนะครับรอบๆคันสีนี้สวยนะนี่ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสะเก็ดหินร่องรอยอะไรแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเนี่ยอีกหนึ่งข้างเหมือนกันนะครับสีสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าให้ดูนะครับรอบๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดนะครับในส่วนของด้านในอ่า กุญแจเขาจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับเราเสียบบิดสตาร์ทได้เลย นี่ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของอ่า body เบาะต่างๆนะครับก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่เห็นไหมปีกเบาะไม่มีช้ำไม่มียับนะครับไม่มีขาดเลยนะครับคู่หน้านะครับสวยๆแบบนี้เป็นหนังแท้โรงงานเลยนะครับอ่า มีม่านให้รอบคันเห็นไหมครับนี่มีม่านรอบคันและฟิล์มติดตั้งให้ใหม่รอบคันเลยนะครับนี่มีแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยคู่หน้ามีให้นะครับอ่ามีตามดีไซน์ช่องแอร์นะครับเนี่ยหน้ากากเนี่ยเป็นตกแต่งด้วยลายไม้เสมือนจริงด้วยนะครับอ่าและนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับนี่อ่าเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี ได้หมดเลยนะครับระบบแอร์นะครับอ่าเป็นอ่าตัวเลขดิจิตอลแบบนี้นะครับนี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับโอ้โหพลาสติก กันรอย นี่ ยังอยู่เลยนะครับอ่าและด้านข้างตรงนี้เขาจะมีระบบอุ่นเบาะอ่าเฉพาะคนขับนะครับมีทั้งอุ่นร้อนอุ่นเย็นมามีมาให้แล้วนั่นเองนะครับอ่าและให้ดูนะครับในส่วนของอ่าเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้กัน คันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับอ่ามีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับอ่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอ่าไมล์แท้นะครับไม่มีกลับไม่มีกอนะครับเป็นรถบ้านรู้สึกว่าจะมือเดียวด้วยนะครับคันนี้นะครับรถสวยนะครับเนี่ยเขาจะมีประวัติเข้าศูนย์นะครับคู่มือ book service นั่นเองนะครับนี่ มีให้ครบเลยนะครับอ่าแล้วก็รอบปัจจุบันก็จะมีที่ป้ายแขวนคอนะครับอ่าที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะครับและยังไม่พอนะครับคันนี้ รถสวยมาพร้อมด้วยนี่เลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งนั่นคืออาจจะเป็นรายงานการตรวจสภาพรถ นี่เห็นไหมครับ ได้รถสวยเกรด A เนี่ยครับ คะแนนรวมก็คือ ห้า ดาวตรงนี้นะครับ มีการตรวจโครงสร้างรู้สึกว่าโอ้โห เกือบ สามร้อย รายการเลยนะครับ ได้ดีกู๊ดหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ เนี่ย ดีดีสีเขียวนี่คือเกรดดีเกรดสูงสุดเลยนะครับ อ่า เนี่ย โอ้โห ซื้อซื้อรถนะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องวัดดวงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ได้รถดีรถสวยแน่นอนนะครับ รถไม่ดีเราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ การันตีได้เลยนะครับ อ่า และนะครับคันนี้นะครับที่พิเศษเลยนะครับ เรานะครับแถมฟรีนะครับในส่วนของเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นของใหม่นะครับ มูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนะครับ แถมให้ลูกค้ากันไปแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ สามารถอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะครับ เบาะนวดในตัวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อ่า และเบาะเดิมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็แถมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกฟังก์ชันได้เลยนะครับ อยากจะใส่เบาะเดิม หรืออยากเอานี้กลับบ้านไว้ค่อยติดตั้งหรือไว้อ่าขายต่อก็มีกำไรนะสำหรับเบาะนะครับ เป็นข้อดีของเขาเลยนะครับ มีนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับทีวีเพดานนะครับ รุ่นท็อปสุด Deluxe เนี่ยจอจะเป็นจอไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นออโต้แบบนี้เลยนะครับ เปิดเปิดปิดปุ่มเดียวนะครับ เขาจะสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ จากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับ ดู ซี ดี ดี วี ดี ดูแผนที่ดูกล้องนะครับ เขาก็จะลิงก์นะครับขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับ ฝ้าเพดานอะไรต่างๆนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ อ่า ระบบแอร์นะครับ โห ด้านหลังนี้ สาม ตอนใช่ไหมครับ หก ช่องเลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ อ่า มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับ ระบุตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อึดถึกทนมากๆนะครับ อ่า ให้ดูโครงสร้าง body ต่างๆนะครับ อ่า แก้มนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะ ฝาเดิมโรงงานนะครับ marking แต้มสีจากโชว์รูมยังอยู่เลย นี่ อ่า โครงสร้างสวยนะครับ ตัวตั้งนะครับ ฝากระโปรงนะครับ แก้มต่างๆนี่ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอึดถึกทนมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยสบายเลยนะครับ แรงเหลือนะครับ นั่งครบ สิบ ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ หรือจะ หก ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งนะเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่า ที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ และนะครับตอนนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับ ขายดีมากๆนะครับ ณ ตอนนี้เลยนะครับ อ่า และคันนี้นะครับก็จะคือ Hyundai เอส วัน สองจุดห้า Deluxe นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นโฉมนะครับใหม่นั่นเองนะครับ โฉม Minor Change นะครับ กระจังหน้าหุ่นยนต์นะครับ โฉมนี้ก็ผลิตตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวท็อปสุด Deluxe ป้ายแดงล้านเจ็ด แต่วันนี้จัดให้เพียงแค่ เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมของเรานั่นคือแถมฟรีนะครับในส่วนของเบาะ วี พี นะครับปรับไฟฟ้านะครับเป็นของใหม่ให้หนึ่งชุดนะครับมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนะครับเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมนี่ของใหม่แบบนี้นะครับ อ่าที่เรานะครับสั่งมานะครับนี่รอติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับนี่อ่าใครหาอยู่นะครับเป็นเบาะ วี พี นะครับปรับไฟฟ้าอย่างดีเลยนี่อันนี้รอติดตั้งให้นะครับลูกค้าเลยนะครับใครนะครับอยากได้นะครับไม่ยากเลยนะครับและพิเศษมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มีบวกเพิ่มด้วยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะ ได้ทั้งเบาะสองชุดเลยนะครับเบาะ วี พี หนึ่งชุดนะครับเบาะเดิมสิบเอ็ดที่นั่งมีให้ครบเลยนะครับฟังก์ชันนะครับแบบนี้นะครับไม่มีใครกล้าแถมกล้าให้แบบเราอย่างแน่นอนนะครับซื้อสดก็ไม่บวก แวต นะครับฟรีค่าโอนให้นะครับซื้อจากไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะครับคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณนี้นะครับสูงสุดที่เจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตดีประวัติดีนะดอกเบี้ยนะครับสี่ปีเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ซื้อได้นะครับเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับอ่าพอผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนั่นเองนะครับอ่าและท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางนะครับเรามีนะครับแอดมินคอยดูแลให้คำปรึกษาทุกช่องทางหรืออยากเข้ามาชมคันนี้นะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับมาไม่ถูกนะครับสามารถ search ใน Google Map ว่า Lion Car รถมือสองนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับยันสองทุ่มเลยนะครับเข้ามาได้นะครับทุกวันเลยนะครับอ่าไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวันนะครับอ่าและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปานะครับขัดเคลือบสีให้ใหม่นะครับพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่นะครับก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับลูกค้าได้รถดีรถสวยพร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับและเราก็ยังมีบริการหลังการขายนะครับให้ลูกค้านะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับมาพร้อมด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศแถมฟรีอีกหนึ่งปีเต็มนะครับลูกค้ามั่นใจสบายใจได้เลยนะครับมีทั้งการันตีมีทั้งบริการหลังการขายแบบครบชัดเจนนั่นเองนะครับอ่าและสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้ถูกช่องทางนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับรถเข้าใหม่นะครับหรือรถที่เรามาอัปเดตโปรโมชั่นนะครับอ่าหรือปรับราคานะครับให้ลูกค้านั่นก่อนใครนั่นเองนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ